สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนเข้ารหัส Roblox แบบ แบบเข้ารหัสแบบ เข้ารหัสตัวเองแบบว่าไม่ไม่ต้องใส่รหัสอะโอเคครับเพื่อนก่อนอื่นกด อ่าให้ต้องเข้า Google ไว้ก่อน โอเค หลังจากนั้นให้กดมาตรงตั้งค่าแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ด่วน จากนั้นกรอกโค้ดนะคะเพื่อนแล้วก็เอาโค้ดมาจากตรง เอ่อ Roblox ไออันเนี้ย กด ซ้ายเอ้ยเอิมเออแล้วก็กด อะไรสักอย่างหรอก sign in แล้วก็พิมพ์โค้ดตรงนี้ สามสองเจ็ด G Y C โอเคสามสองเจ็ด G Y C สามสองเจ็ด G Y C จึ๊บ นี่นะคะเพื่อน โอเคหลังจากนั้นก็กดเข้านั้นยืนยันการเข้าสู่ระบบ นั้นกดอันนี้เลย หลังจากนั้นให้เรากลับไปที่ Roblox แล้วก็ใส่โค้ดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อน เออ อ่ะนี่ Roblox มันจะเข้าได้แล้ว ไม่ต้องใส่แล้ว นี่เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวจะลองให้ดูอีกรอบ อ่ะก่อนอื่นก็กด log out จึ๊บ แล้วก็กดตรงนี้นะคะเพื่อน เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวจะมาขอตัดคลิปก่อน โอเคครับเพื่อน ก่อนอื่นให้เราเข้า Google มาก่อนหลังจากนั้นพิมพ์ลงช่อง search ว่า เอ่อ Roblox ในคอมหรือใน iPad ก็ได้ ในมือถือก็ทำได้ โอเค กดเข้ามาในเว็บแรกเลย มันจะขึ้นแบบเป็นหน้านี้ใช่ไหม เป็นหน้าแบบนี้ ถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นรหัสเรา มันจะเป็น มันจะขึ้นอย่างเงี้ย นี่นี่นี่ <laughs> นี่คือรหัสเจแปน จึ๊บ นี่ครับเพื่อน โอเคก่อนอื่น กดตรงนี้ ลงชื่อเข้าใช้ด่วนกรอกโค้ด โค้ดก็อย่างนี้ครับเพื่อน จึ๊บ กดอันตรงนี้ จึ๊บ แปด W R M T M โอเค ง่ายๆ แปด แปด W R M T M โอเค ใครโชคดีหน่อยก็ได้โค้ดง่ายๆนะคะเพื่อน เสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะคะเพื่อน ดังนั้น เข้ามาใน Roblox ได้ อ่ะนี่ เห็นไหมมันจะแบบ มันจะ มันจะแบบ เออ อย่างเงี้ย กดเล่นแบบอะไรก็ได้นะคะเพื่อน อันนี้แบบสำหรับคนลืมรหัสไงคะเพื่อน นี่ขอดู inventory หน่อย อ๋อ โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะเพื่อน บาย บาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย